สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หมีบ้านไร่สิพามาปลูกมันฝรั่งจ้า ได้เวลาปลูกมันแล้วเนาะจ้าเนาะ เริ่มกันเลยจ้า อันนี้ดินที่เฮาเตรียมไว้แล้วเด้อจ้า เอารถไถไถเป็นร่องไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ บัดทีนี้เฮาก็สิเริ่มปลูกกันเลยจ้า อันนี้ปลูกไว้กินเนาะจ้าเนาะ ที่ปลูกไว้ขายสิอยู่ตรงนู้นเนี่ยจ้า แปลงบักใหญ่เลย หมีบ้านไร่ก็สิเฮ็ดแปลงให้มันสวยๆ เพียงๆ กันล่ะจ้า อ่ะ เฮามาเริ่มกันเลยพี่น้อง เริ่มกันเลยค่ะ มา จ้า ก่อนอื่นเฮาเตรียมดินไว้แล้ว เฮาก็สิกวาดให้ดินมันเพียงกันจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ กวาดให้ดินมันเพียงกันเลย ปลูกบ่ยากพี่น้อง เตรียมไว้แล้ว ไถไว้แล้วพี่น้องจ๋า เฮาก็สิ พอเฮากวาดดินให้มันเสมอกันแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้ก็สิเริ่มลงมือปลูกแล้วเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มันฝรั่ง นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่มันฝรั่งของเราเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันฝรั่ง นี่เฮาก็สิเริ่มกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิเรียงมันฝรั่งไว้ซะก่อน กะระยะนะจ้ะเนาะ กะเองเลย เฮาปลูกกินซื่อจ้ะพี่น้อง เอาประมาณนี้ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ห่าง ห่างโพด ถี่ๆ แหน่จักหน่อยก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง เฮาสิกะระยะซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ กะแล้วเฮาจั่งค่อยขุด ขุด ขุดไปนำจ้ะ นั่นจ้ะ กะระยะเลยจ้ะ กะเองเลยแบบนี้พี่น้อง แค่นี้ก็พอ เห็นแดดๆ จั่งซี้ 5 องศาเด้จ้ะพี่น้อง 5 องศา หนาว ขุดเลิกหลายมันก็สินานเกิดนะจ๊ะ แค่นี้พอ